สวัสดีครับ จากเพจจู๊ดไบค์นะครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่1คันนะครับ BMW R 1250 GS Adventure นะครับ รุ่นคศ 2019 นะครับ เลขไมล์ 69,000 กิโลนะครับ service ให้ล่าสุดตอน 69,000 นิดๆนี่นะครับ ผมเอาไปขี่ออกทริปมา 1 ทริปประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ สภาพโดยรวมประมาณนี้นะครับ เป็นตัว normal เบาะทำมาจากร้าน Red Line นะครับ ไฟสปอตไลท์ 2 คู่ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ แล้วก็ของเดิม 1 คู่นะครับ การ์ดหม้อน้ำมีมาแล้ว การ์ดไฟหน้ามีมาแล้วนะครับ ล้อเปลี่ยนมาเป็นของล้อตัว HP นะครับ ล้อสีทอง ชิวหน้า smoke นะครับ ตัวต่อการ์ดแฮนด์ที่จับมือถือจอกลางนะครับ ไฟของโมโตแฟนนะครับ พร้อมกล่องควบคุม มีตีนเป็ด ปี๊บ3ใบของศูนย์นะครับกุญแจดอกเดียวกับตัวรถ สภาพหน้าเครื่องประมาณนี้ เลขไมล์จะเยอะนิดนึงนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งาน ศูนย์ตรงปล่อยมือได้นะครับ สีเป็นตัว Exclusive นะครับ สีน้ำตาล คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทะเบียนเจ้าของเดิมขอคืนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ อัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดให้แล้วนะครับ เลขไมล์ 69,600 นะครับ ผมเอาไปออกทริปมา372 กิโลนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ท่านใดหาอยู่ลองเข้ามาชมได้นะครับ รถอยู่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ อันนี้เปิดราคาต่ำสุดในตลาดนะครับ 599 นะครับผม เลขไมล์เยอะนิดนึง service ให้แล้วนะครับ ยางปี 22 นะครับ แนะนำว่าควรเปลี่ยนนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ